หลังแต่ไม่มีใครนะครับเป็นลูกออกเป็นลูกทุ่มของสัตว์แดง
สวัสดีครับติดตามด่านน้องครับ
โยนไปข้างหน้า
ครับ
สัตว์แดงสกัดออก
นะครับ
เป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่ง
สถานีครับ มาสถานีครับ
โยนไปข้างหน้า
เหมือนกันครับ
แย่งกันอยู่เอาหลุดไปแล้วนะครับ และเบอร์สี่แย่งกันอยู่กับเบอร์หก
นี่ชื่ออาเป็นครับ
หลุดไปแล้วแต่โยนไม่มีใครเข้า ลูกนี้ออกหลัง เป็นลูกตั้งเตะจะเป็นประตูของฝั่งแดง ทางลูกตุ้มของตัวเองนะครับ แต่ไม่มีใครเข้ามาช่วยมองหาเพื่อนไม่เห็นนะครับ เลยถูก แย่ง บอลไปโดนเท้าเจ้าของออก ฝั่งแดงตั้งเตะจะเป็นประตู
นี่ชื่อครับ
ใจเย็นจริงๆ
ทีมงานหาทางนี้ครับ
พูดออกว่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับ โยนบอลเข้ามายังไม่ไปไหนเลยนะครับอยู่เบอร์สี่ได้ลูกอีกแล้วนะครับเบอร์สี่มองหาเพื่อนไม่มีใครเจอเจอไปแล้วสองเบอร์หกเบอร์สิบสี่ว่ายังไงแย่งกันไปเข้าสองเลยฝั่งแดง
ครับ
ลูกนี้นะครับ
ครับเออฝากฝากช่อง YouTube
ตัดออกเป็นลูก
เป็น YouTube จาก
ทุ่มของฝั่งแดง
กกอกเหมือนกันครับผมเป็นช่องใหม่ นะเป็นช่องใหม่
อ๋อนี่ก็พี่นักสู้กับพี่ต้าก็มาแล้วนะครับ
มีสิทธิ์ครับถ้า ส่งได้อ่าดูด้วยครับ
พี่ครับ
เจ็บหรือเปล่า ลงไปนอนแล้วนะครับเบอร์สี่ของ ทางแดง ลุกได้ไหม
สงสัยปู่มณีปู่มณี
ลุกไปเมื่อกี้นี้
มี
คง
เป็นลม
ง่ายง่าย
เป็นตะคริวกินหรือว่าประมาณสิบห้านาที
ไม่มานะครับ
เป็น
คงจะ
มีแต่พี่
ชีครับ
เป็นลมแสดงว่า
ต้า
ก็สำหรับ
ซ้อมติดรถมอเตอร์ไซค์
พี่ต้ากับ พี่นักสู้นะครับมา
ไม่ได้วิ่งนะครับ เปลี่ยนตัวเลยไหมครับ ฝั่งแดงเปลี่ยนตัวครับฝั่งแดงเบอร์สามเข้าเบอร์อะไรครับออก เบอร์หกเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดครับเบอร์เจ็ดออก เบอร์เจ็ดเอาโอ้เปลี่ยนตัว ในรอบต่อไปเอาเบอร์สามเข้าไปโอ้มองขาด
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เข้ารอบชิงแล้ว
สวัสดี
ครับสวัสดี
นะครับโค้ช
ครับสวัสดีครับ
ครับ
บอลบอกว่าเอาเบอร์เจ็ด
สวัสดีครับ มาไม่ทันเลย
แดงไว้
ครับ
มาไม่ทัน
เออรีบมาสุดๆแล้ว
นะครับ
<laughs> มาจาก
โยนจ่ายบอลตรงกลาง
อืม
มาจากขอนแก่นเมื่อเช้า
ปักหมุดปักหมุดติดบ้านด้วย
ครับ
เอาเอ่อทำช่อง YouTube ด้วยเหรอฮะ
ในการดีเป็นต้น
ครับ
อ๋อใช่ครับเดี๋ยวขออนุญาตฝากเนาะ
หลังล่างไม่ค่อยดี ถูกยกล้อตลอด
ได้ครับผมช่องอะไรครับผม
<laughs> ชื่อช่อง รีอา Channel ครับ
อันตรายนะครับล้มทับฝั่งล่างใหญ่ๆอย่างนี้
ดีอาร์ Channel นะครับ
ครับผม
ก็จริง ๆ ช่องเราเกิดจากที่นี่แหละนะครับ จากพี่น้องยูทูบเบอร์รุ่น
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับลุกไม่ได้
พี่ที่กกอกนี่แหละครับ พอดีได้มีโอกาสเข้ามาแล้วก็
มีล้อไหมครับ มีสนามโอ้ออกนอกแล้วเหรอ
ได้เรียนรู้นะได้อยู่ด้วยกันนะครับแล้ว
ครับ
ผมว่าจะมาอยู่ข้างนอกเป็นยังไงครับ
ก็ อยากที่จะเข้ามาทำ YouTube เหมือนกัน
ครับ จะมีช่องอดิศรสกลนคร
โยนบอลตัวเองลุกไม่ได้ของแดงเล่นต่อเลยนะครับ
เออนี่เป็นครูต้องเรียกว่าเป็น
ที่
ลูกนี้ไม่
ครูนะครับ
ที่แนะนำให้เราให้เราลองไลฟ์สดดู
ลุกแล้วแต่กรรมการให้เล่นต่อแล้วนะครับ
เออ
นะครับ แล้วก็ช่องเอ่อคุณเบนซ์
นี่เปลี่ยนตัวแล้วเหรอ
ครับผม เบนซ์กกอก ครับผม เบนซ์ยายอุ่นกกอก
ครับ
อ่าคุณเบนซ์สวัสดีครับ
เอาเอา คุณเบนสวัสดีครับ
ดูกันเล่นได้แล้วนะครับตอนนี้
ช่างดาวสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับช่องช่องช่อง
ประตู นำอยู่ห้าต่อครับ
ช่องอะไร
ช่องช่องเลียชาแนล
ลีอา Channel นะครับ
ฝากด้วยนะ
เอานะครับ
พี่นักสู้กับพี่ต้าใช่ไหมครับก็สวัสดี
ครับ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับครับผม
วันวันก่อนเห็นใครทำ
จะเป็นลูกทุ่มของทำแดงอีกครั้งหนึ่ง
ใครทำใครทำคลิปล้อเลียนผม
อะไรนะ
ไอ้ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ก็ฝึกฝึกนะครับ ก็ได้ครูดีจากทีม YouTube บ้านกกอกนะครับ
ผมยังไงก็พี่
คุณ
โยนเข้ามาครับ
หาช่องให้ผมเลยนะผมหาไม่เจอเลย
เบนซ์ยายอุ่นกกอกนะครับช่างดำนะครับของไงกาอิ
ไม่ใช่คนทุ่มไว้แล้วแต่โยนเข้ามาได้ไหม
เนาะแล้วก็ช่องของ
โยนเข้ามาแล้วครับเบอร์สิบเลยลูกเบอร์สิบมองหาหมุนไปหมุนมาจะยิงหรือไม่ยิง
พี่อดิศรสกลนครนะครับ แล้วอีกหลาย ๆช่องนะครับที่ที่อุปการะพวกเรานะครับก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับ
ยังไม่ยิงครับต้องลีลาอยู่เอ้าอัดเลยกระโดดนะครับเบอร์สี่ลูกข้ามคานไป
รีอา Channel ครับผม
อ่าครับ
ฝากไว้ด้วยครับ
เดี๋ยววันนี้จะขอมาเรียนรู้
โอ้ย
เออ
กับ
ลูก
เพิ่ม
พี่ๆเนาะ
นี้หวาดเสียวนะครับ
เติมเพิ่มเติม
ครับผม
นะครับ มาฝึกมาฝึก
เบอร์สิบ
ยังยังกด
นะครับ
คุกกิ้งอยู่
เขาเรียกอะไรนะ
ตอนนี้รีอา Channel มีคนติดตามเท่าไหร่ตอนนี้
เบอร์เสียดูหลังเบอร์สี่สับเข้าไปเมื่อกี้ข้าม
ตอนนี้เห
คน
คานไป
รอครับ
ติดตามจริง
เรียบร้อยโอ้ยหวาดเสียว
คนติดตามจริงๆประมาณ
ๆน่าจะ
แล้ว
สองหมื่นสี่พัน
เออแต่ว่าเราไม่เคยทำไลฟ์
ยังไงจ้าครับในช่วงหลังฝั่งแดงไปทาง
แต่เราไม่เคยทำ
นะครับส่วนใหญ่เราจะ
เบอร์เบอร์
ไลฟ์ครับ
เป็นคลิป
ห้านะครับ
นะ
ครับผม
เพราะว่า
ก็เลยก็เลยต้องต้องมาฝึก
ตัวหลอกแล้วนะครับเมื่อกี้
ครับอันนี้มันเป็นช่องของบริษัทนะครับคือก่อนหน้านี้เปิดเปิดมาไว้เราก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ทำในรูปแบบนี้นะครับ
ครับผม
นานครับ
ครับก็พูดง่ายๆคือทำไม่เป็น
เรามาไล่ได้นะครับถ้าว่างๆวันนี้ไม่ได้ไปไหนครับ
ครับผมครับผม
ครับผม
ก็วันนี้ก็จะขอ
กีฬาไทยด้วยจะได้ประโยชน์ขึ้น
ขอฝังตัวอยู่ที่นี่แหละนะครับเรียนรู้กับพี่ๆนะครับ
จริงๆเย็นเย็นนี้จะชวนพี่ๆยูทูบเบอร์ไปวิ่งออกกำลังกายนะเนี่ย
ครับ
เอาเลยเหรอ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
วิ่งอยู่บ้านเราดิพี่วิ่งอยู่กกอกไหม
เอาเลยเหรอ
ครับ
เนาะ
ผู้ควบคุมทีม
ครับ
เดี๋ยวนัดกันสักกี่โมงดี
ผู้ฝึกสอนนะครับก็คือสร้าง
ได้ครับได้
ใครเครียดใครเครียด
ไปวิ่งที่ไหนล่ะ
ดูไปเรื่อยเบอร์สิบสี่ได้ลูกแล้วเบอร์
ก็วิ่ง วิ่งอยู่ถนนนั่นแหละวิ่ง
อ๋อวิ่งกลับไปกลับมานะ
โอ้ยแย่งกันดีเบอร์ห้า
วิ่งกลับไปกลับมา
ก็วิ่งวิ่งเดินเดิน
ประตู
ครับใครว่างก็เชิญชวนเชิญชวนสัก
เนาะชวนกันวิ่งวิ่งเดินเดินออกกำลังกายดีกว่า ครับ
ยังไม่ยิงนะ
กี่โมงดีห้า
เย็นเย็นหน่อยสักห้าหกโมงเย็นก็ได้
ลูกนี้กินแย่งกันอยู่
ห้าโมงครึ่ง
ครับหกโมงก็ได้
โอเคห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งไปวิ่งด้วย
แดดร่มลมตก
ห้าโมงเอาเป็นห้าโมงแล้วกันเจอกันที่
กันครับ
อ่า
ลานลานเจ้าแม่โสระพี
เออ
เบอร์ห้า
โอเคห้าโมงห้าโมง
ส่วนกระโดดไปหนึ่งสอง
ห้าโมงเจอกัน
พี่จ้าครับพี่นักสู้นี่มีสาวมีสาวคิดถึงแล้วเนี่ย
ไปส่งด้วยไหมไม่ทันกองหลังมา
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เนี่ยเนี่ยอยู่ในนี้เนี่ย
เบอร์สิบเบอร์
เดี๋ยวห้าโมงเย็นไปวิ่งด้วยกัน
อะไรเนี่ย
ยิงกองหลังของ
ครับครับ
การแพ้การแพ้ส่งขึ้นหลังไม่มี
ไม่มีไม่มีที่พักนี่บ้านผมเลยก็ได้ฟรีครับ
โยนยาวขึ้นมาไม่
ครับครับขอบคุณมากครับ
จัดไปเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บกินสบายสบาย
ไม่เป็นไรครับจัดไปเลยครับเนี่ย
ครับ
แดงนั้นขึ้นไปใหม่นะครับเบอร์สามโยนไป
ถ้าไม่มีเนี่ย ยังไงต้อนรับเสมอครับ
ให้เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดไป
โอ โอเคครับ
ครับ
อีกแล้วเบอร์เจ็ดเดินเข้ามาหน้าประตู
ครับก็ขอบคุณครับฝากช่องด้วยนะครับเรีย Channel ครับผม
คุณมากับพี่นีเยี่ยมเลยค่ะนะ
โอเคเดี๋ยวยังไง
มือเข้าไปจ่อๆซ้ำนะครับลูกนี้นะครับ
ขอตัวก่อนนะครับขอขอเอ่อไปทักทายพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับผมขอบคุณมากครับ
แต่ต้องขอประตูก็
ครับครับครับ
โอ้โห ประมาณ
เอาให้มันนานนะครับ ให้มันนานนะครับ
ฝั่งแดงบอกโค้ชฝั่งแดงบอกว่าเห็น